คุณย่าคะ
ว่าไงคะลูก
ถ้าคุณย่าอยากรวย
อ่า
คุณย่างดเปย์ผู้ชายก่อนสิคะ
ฮะ
เอ๊ะมึงมาเลยแต่แต่ฟัง
ย่าไม่ได้เปย์ ไม่มีไม่มีแล้วตอนนี้ไม่มีจริง
อืม
อีหลี มึงอย่ามองหน้ากูแบบนั้นกู
แล้วทำ
เอา เพราะถ้าเดี๋ยวบอกอีกอย่างอยู่กับมองซื่อๆกันที่ว่า
ลูก
ฮะ
ยากยากเขาไม่ได้เปย์ลูก ยากยากเขาทุ่ม
ทำไม
ไม่ได้เปย์ไม่ได้ทุ่มตอนนี้กูติงคิงอะไรไม่ได้เลยตอนนี้น่ะ
เออเฉพาะเป็นจอยๆเนาะค่ะ
จงอางใหญ่ว่าจังสันจังสี่เถอะ
ค่ะ เป็นยังค่ะ
บ่เปดอกเพราะว่าหันเปเป็นเปบ่เทียละบ่หลายเพิ่นเล็บบ่ไหล
ค่ะ
เพิ่นเปเทียละร้อยแปดสิบสอง
โอ้
เออ
ร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยคือบ่เกินพันมันออกไป
เออ
แมน
เกินพัน
บอกซื่อๆซะเออระวังเปผู้ใส่กับซื้อเหล้าผู้ใส่กินซื้อเหล้าผู้ใส่กินเบิดหลายก็
อีหยังเปผู้ชายฉันคือบ่เข้าใจบัดนี้ตัว
แมน
เฮ้ย
อันเปกับทุ่มนี่แม่นหยังสันเด
ให้
ก็คือก็คือที่แม่ซื้อท้องให้บักน้อยๆเนี่ย
ว้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันเดี๋ยว
ไป
อย่าเป่าเด้ออย่าเป่ากันนะ
ไปสาย
ไปเสร็จ
กูสิไปปอ
มาดี
เฮ้อ
อันอันเดี๋ยว
อันใด
อันนี้ขอลองจริงๆเด้อ
มึงบอกเล่าติ
ขอลองจริงๆเด้ออันนี้เด้อ
เออ
อันข้ามว่าวันหันดูดออกจากไรนี่เด้อค่ะ
เออ
ไม่ใช่ใครเปิดมาพอโทรมาทันทีเลย
หัวหน้ากะหาว่า
ผู้ใด
แม่
ผู้ใดไม่ใช่ใคร
ไม่ใช่ใครแม่เล่าเหลียวค่ะ
ดิ
มีมึงมึงเฟียนกับเป็นตีแม่ยาย
ป้าที่โทษเราหูจักเหมิด
เอ้ย
ที่
เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ให้น้ำกำนันแพ้
ก็ดีเลย
ที่
หล่าเอ้ยแม่คือน้ำกำนันแพ้แม่นอนก็บ่หลับเจ้าจะไปขึ้นมันน้ำมันอย่างกำนันแพ้ไม่รถสองคันสามคันข่อยปั่นจักรยานเนี่ยเจ้าขึ้นน้ำข่อยในแปลงบ่ซั่นดอก
โอ้ยเถ่าปานนี้ก็สร้างเหลือแม่น้ำเขาเนาะ
แม่เอ้ยอย่าไปหาวานอันผู้นั้นบอกผู้นี้บอกทอ
จ้า
เออ
ก็เห็นน้ำแม่โลกสตอรี่นั่นล่ะ
เฮ้ย ฟังชีเลยค่ะไปแล้วไปรับอย่ากลับมานะ
เออ
ปัดพ่อก็กลับมางอให้จังได๋ปะนี่
ขอบคุณที่ฮิวใจ
เอาสู่
อันนี้เป็นการเบาหยอกกันซื่อๆนะ
คร
จ้
ครับค่ะ
ับครับบอกหยอกกันซื่อๆ
า
ค่ะเบาเบานัวหัวมวนเบาหยอกกันซื่อๆสำหรับฉันเนี่ยมันเหมือดเฟี้ยวเหมือดไฟเนื้อโมนันหรอล่ะ
ดอกครับ แมน
แม่นแม่หนูก็เป็นคือกัน
เออเพราะ เนาะ
แม่ก็เป็นจังซั่นเฮ้อเขาอายุฮอดขึ้นมาจังซี่ล่ะก็บ่มีความรู้สึก
มันจะบ่ลูก
ไม่มีความรู้สึกเรื่องแบบนั้นเลยนะคะไม่มี
แม่น บ่มีความรู้สึกแบบว่าอยากมีความรู้สึกอกหักอยากมีความรู้สึกแบบเสียใจแต่มันเป็นไปบ่ได้เพราะซุมื้อนี่คือมันมันฮู้เบิดคักนะแม่เนาะ
มันหัวมันผ่านมาเหมิดแล้วก็
อีหลี
คุณย่าคะ
เลยแบบว่า
ฮะ
ระวังฟ้าผ่านะคะ
ว้าย อันนี้เฉพาะย่านุเนาะ
ค่ะ
ทั้งสองย่านั่นแหละค่ะ
เอานั่น
บอกขึ้นเนาะจะเป็นบ่คิดนะบ่คิดนี่แหละเบิ้งเกิดสตอรี่สองมือเมื่องันกูเลยอุกอังน้ำ
โอ้ยโอ้
มันเยี่ยกับกูที่สุดมันเยี่ยเยี่ยเยี่ยกับกูมากๆ
เอา
เออ บอกกับบอกต่อหลังเธอฉันก็อยากถามอยากถาม
เอาเดี๋ยวเด้อ
จะว่าเขาเห็นเงี้ยงเจ้าของเขียดขมคักป่านนั้น ซีเมนเมาคักคือได้ผู้คนเกิดสตอรี่ฮะ
บ่แม่น กูอุตส่าห์ดีใจว่าเออกูเมาตัวกูลงบักดีบ่เห็นไหมมันมาถามยังกูจะค้ำไว้ซะดอกป้าที่ได้ได้รักเมื่อของกูเบิดแม่บักดีแม่
เปลี่ยน ผู้ใดสิไปรักเบื้องหัวปอดเจ้าของขันเจ้าของเปิดสาธารณะ
เออ
มันเห็นแล้วมันมันก็บ่ได้ถามดอกที่แรกก็เลยคิดว่าเออมันสิไลสดมันเสาไปถามอยู่หน้าเวทีดีกว่า
โอ
ส้รุปบักใดเห็นในเครียดให้คมละแม่
โอ้ยฉันเมา
นัดเขามาหาเขาบ่มาบ่
ปอ มึงมาตอบข้อใจเลยบักอาด <laughs> รับแล้วบอไม่มีอะไรมันพูดไม่ได้มันจบไปแล้ว
โอ้จบไปแล้วกี่วัน
หนึ่งวัน <laughs>
โอ้เฉพาะมือนี่ออกไล่กุ้มเปิดทราบว่าเป็นหยังเลยค่ะ
เออ
อาไข่
ว้าย รุ่นนี้เขาว่าอาไข่แล้ว
รุ่นนี้บ่ให้
บอกค่ะ
เออ
เจ้าของสิผิดสิถือกระสังโทษผู้ชายสะก่อน ทำทาว่าเขาผิดบักอันนั้นก็รู้สึกผิดแบบงงๆ
เออ
เป้า
แล้วเขาก็มางอแบบงงๆบัดนี้
เป้าเป้าหัวเป้าหัวให้หนูจะบาดแน่แต่หนูเห็ดได้
ปอหาที่เตีย
อย่าไปเป่าหัวเถอะ แล้วเบิ่งเจ้าของเนี่ย
ก็บ่คือไม่ใช่ไฟดอก
เพราะต้องมาว่าคือไม่ใช่ไฟว่าให้ทัพพื้นอีหาเอ้ยมาจะของอกหักมาสั่นทึกกินเหล้าทึกเซ่ทั้งเอ้ ฟงไปหัวด่วนกุ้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 นไป ว่าให้ทัพพื้นนั่นเอาไหมแม่
มองหมากัด ทั้งหมากัดมัน
เออ
ขี่รถมาแต่ว่าบ่เอารถกลับยาง
เอา